ค้างคาวธรรมดา
ค้างคาวผี
ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ให้พี่ด้วยนะ และเราก็ไปชมคลิปกันเลยค่ะ ค้างคาวธรรมดาการเคลื่อนที่
เราก็จะเคลื่อนที่ด้วยการบินยังไงล่ะ
ค้างคาวผีการเคลื่อนที่
ค้างคาวผีอย่างเราจะไปไหนมาไหนก็จะหายตัว
ค้างคาวธรรมดาที่อยู่
เราจะอาศัยอยู่ในถ้ำหรือบริเวณที่มืดๆ โดยจะใช้เล็บเกาะเพดานถ้ำแล้วห้อยหัวลงมา
ค้างคาวผีที่อยู่
ข้าอาศัยอยู่ในปราสาทร้าง และก็จะนอนในโลงศพ
ค้างคาวธรรมดาอาหาร
ค้างคาวบางประเภทชอบกินสัตว์ เช่น แมลง หนู เขียด กบ ปลา แต่บางประเภทก็ชอบกินผักผลไม้
ค้างคาวผีอาหาร
ข้าจะกินเลือดมนุษย์เท่านั้น
ค้างคาวธรรมดาความสามารถพิเศษ
เราสามารถมองเห็นด้วยหู เคยมีนักชีววิทยา เคยทดลองปิดตาค้างคาวทั้งสองข้าง แล้วปล่อยให้บินหาอาหารพบว่า ค้างคาวสามารถหาอาหารได้ แต่เมื่อทดลองปิดหูทั้งสองข้างของค้างคาว พบว่าค้างคาวหาเหยื่อไม่ได้เลย จึงเป็นไปได้ว่าค้างคาวใช้หูฟังเสียงสะท้อนทำให้รู้ตำแหน่งและลักษณะของเหยื่อ
ค้างคาวผีความสามารถพิเศษ
ข้าสามารถแปลงกายเป็นอะไรก็ได้ตามที่ใจอยากเป็น และข้ายังมีแรงมากมายมหาศาล แรงมากกว่าผู้ชาย 20 คนรวมกันเสียอีก และยังสามารถบังคับสิ่งของให้เคลื่อนที่ได้ด้วย
ค้างคาวธรรมดาอายุ
อายุของค้างคาวเฉลี่ยโดยประมาณ 10-25 ปี
ค้างคาวผีอายุ
ข้ามีชีวิตเป็นอมตะ จะตายก็ต่อเมื่อถูกลิ่มตอกลงที่หัวใจ
ค้างคาวธรรมดาสิ่งที่กลัว
ค้างคาวธรรมดาอย่างเรากลัวนกเค้าแมว เพราะมันชอบล่าสัตว์ตัวเล็กๆอย่างเราไปเป็นอาหาร
ค้างคาวผีสิ่งที่กลัว
ข้ากลัวไม้กางเขน น้ำมนต์ และสมุนไพรที่มีกลิ่นแรง เช่นกระเทียม
ค้างคาวธรรมดาเมื่อโดนกัด
เมื่อโดนค้างคาวกัดต้องรีบไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า เพราะค้างคาวอย่างเราเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม และโรคพิษสุนัขบ้าเป็นเชื้อไวรัสที่ถูกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมกัดหรือข่วน
ค้างคาวผีเมื่อโดนกัด
หากใครถูกข้าดูดเลือด มันผู้นั้นก็จะกลายเป็นสาวกของข้าในทันที ฮ่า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 